โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อตัวหลอดไฟ Broadlink LB1 เข้ากับแอป Broadlink กันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องทำการ reset ให้ตัวหลอดไฟเข้าสู่โหมด pairing ก่อนนะครับ โดยสิ่งที่เราทำคือเราจะทำการปิดเปิดหลอดไฟ 4 รอบนะครับ โดยรอบสุดท้ายเนี่ยให้เป็นเปิดหลอดไฟไว้นะครับ โดยรอบที่ 4 เราจะจ่ายไฟให้กับหลอดไฟนะครับ แล้วก็รอสักครู่ตัวหลอดไฟมันจะเข้าสู่โหมด pairing นะครับ โดยความสว่างมันจะสว่างมาก สลับกับสว่างน้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม หลังจากนั้นก็ไปที่แอป Broadlink นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีแอป Broadlink ก็ต้องสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการ add ให้เรากดบวกนะครับ แล้วก็เลือก add device หลังจากนั้นมันจะมี pop up ขึ้นมาบอกว่าเราได้ set up ใน AP mode ไหม ให้เรากด cancel ไปนะครับ หลังจากนั้นแอปมันก็ขึ้นบอกว่าให้เราทำการ reset ให้อุปกรณ์อยู่ในโหมด Setup นะครับ ซึ่งเราทำไปก่อนหน้านี้แล้ว เราก็กด next ไป ถัดมาจะเป็นชื่อ Wi-Fi 2.4 ในบ้านที่ตัวอุปกรณ์เราเชื่อมต่ออยู่ ตัวมือถือหรือ iPad นะครับ เชื่อมต่ออยู่ ให้เราใส่ password Wi-Fi บ้านให้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นก็กด connect to Wi-Fi จังหวะนี้ก็รอให้ตัวอุปกรณ์กับแอปพยายามเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi บ้าน ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จมันก็จะขึ้นให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนชื่ออะไรให้เรียบร้อย เลือกห้องให้มันอยู่นะครับผม ก็สามารถเปลี่ยนชื่อ อันนี้ก็เชื่อมต่อสำเร็จก็สามารถที่จะสั่งเปิดปิดได้นะครับ ปรับความสว่างของหลอดไฟได้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะตั้ง timer ให้มันเปิดหรือว่าปิดไฟได้ตามที่เราต้องการนะครับ